เดี๋ยวจะถามราคาพร้อมๆกันนะทุกท่านนี้ห้อยเชียน วันนี้ท่านมาหลายคู่นะครับแล้วก็ได้ขายไปส่วนหนึ่งแล้ว สไตล์ เอ่อ น้องชายในห้อยท่านนี้ท่านจะเน้นวัวมีทรงหน่อยนะครับนี่ คือบางคนก็ชอบวัวถูกๆนะครับไม่สนใจว่ามันจะยังไงขอถูกอย่างเดียว พร้อมกันล่องกันแล่งก็ซื้อแต่ว่าบางคนก็จะชอบวัวมีทรงมันเป็นความชอบของแต่ละคนนะแบบนี้ หมื่นเท่าไหร่ทุกท่านแบบนี้ หมื่นสามพันห้าร้อยอ้าวเป็นเล่มมั่นนะตัวนี้นะตัวนี้สูงเมตร เกินเมตรสามอ่ะทุกท่าน ได้หุ่นด้วยตัวนี้ยาวช่วงได้ทุกอย่างหมื่นสามพันห้าร้อย สองตัวนี้แหละครับท่าน
ตรงนี้ของใครไม่ใช่ของผมครับผม ของเขา บังติ้วบังติ้ว
อ๋อเอา ห้อยเชียนมาหลายตัวผูกกระจายกระจายกันมีเฉพาะตัวนี้ตัวเดียวนะครับหมื่นสามพันห้าร้อยบาทครับ มาแอบอยู่ในคอกนี้วัวพี่หนานส่งอีกคู่หนึ่ง แม่คู่นี้ ราคาตัวละห้าพันห้าร้อยบาทแต่ผมชอบผู้หนุ่มทั้งคู่นะครับผู้หนุ่มทั้งคู่ชอบทั้งคู่เลย เอ่อนี่นี่ตัว ซ้ายมือนี่หนุ่มไทยนี่ แหมหลายท่านมาหาเตรียมไปออกพรรษาอีกสัก ไม่ถึงเดือนแล้วเนาะ นี่ ห้าพันห้าส่วนตัวขวามือนี่สีได้เลยนะครับผู้หนุ่มตัวนี้นะ แต่เป็นบัวเล็กทั้งคู่นะครับยัง ยังไม่ถึงเมตรมั้งคู่นี้ หรือตัวน้ำตาลก็ประมาณเมตรหนึ่งห้าพันห้าพี่หนานส่งบ้านมอน ตำบลบรนครอำเภอปัวนะครับตัวห้าพันห้าตัวตัวน้ำตาลสวยทุกท่านนี่แบบนี้ เอาละเรียบร้อยครับ อุ้ยวัวกำลังโตเลยคู่นี้เข้าคู่กันดีด้วย พี่บอลคู่เท่าไหร่พี่บอล สองหมื่นแปดพันบาทราคาคู่นะครับ ตัวตัวขวาอืมเขาคู่กันดีเนาะใช้ได้ทั้งคู่อ่ะ เอ่อวัวคู่นี้น่าจะขึ้นเมตร เกินเมตรยี่สิบนะครับจะขึ้นเมตรยี่ห้านะครับ ขึ้นเมตรยี่ห้าแล้วคู่นี้ เนี่ย พี่วอนเจ้าของวัวพี่ชายท่านนี้นะครับอยู่บ้านดอนแท่นอำเภอเชียงกลาง ราคาเปิดสองหมื่นแปดพันบาทอ้าวท่านใดชอบวัวหนุ่มไปเลี้ยงนะวัวกำลังโตหนุ่มไทยสองตัว ลองโทรหาพี่เขาดูนะครับหรือไปดูได้บ้านดอนแท่นอำเภอเชียงกลางครับผม เฮียเข้ามาเอ่อเปิด เปิดท้ายขายพวก อุปกรณ์งานสวนงานฟาร์มมีพวกมีด มีดเอ่อเนี่ยฮะเฮียคนที่ไหนครับ คนปากกลางอำเภอปัวเรานี่แหละฮะแล้วก็เนี่ยขายพวกอุปกรณ์มีด มี เนี่ยฮะ ผมก็เรียกไม่ถูกนะ จอบมีเสียมมี ขวานมี นะครับอ่า ก็ปกติขายอยู่ที่ไหนอะ
ก็อยู่ปกติก็ขายอยู่ที่บ้านแหละแต่ก็วันนี้มันเลย
ทำอาชีพนี้อาชีพเดียวเลยเหรอ
เอออาทิตย์นี้อาทิตย์เดียว
อยู่ได้ไหม
ก็พออยู่ได้วันกันนะ
อ๋อเฮียเขาขายขายของอย่างเดียว
เออ
ขายของอย่างเดียวครับ นี่ มา ท่านใดจะมาอุดหนุนเฮียเขาก็ นานๆมาทีเนาะ นานๆมาทีจริงๆวันศุกร์กันน่ามาครับผมน่ามาที่ตลาดห้วยท่างเพราะว่าที่นี่ก็ ไม่ได้เก็บค่าตลาดด้วยนะครับเอาละทุกท่านฝากอุดหนุนเฮียเฮียชื่ออะไรนะ
ชื่อชื่อศักดิ์สิทธิ์ครับ
เฮียชื่อศักดิ์สิทธิ์เฮียอยู่ปากกลางนะครับ น้องน้อยน้องเอ็มบ้านทุ่งศรีบนยืนตำบลศิลาเพชรนะครับเอาวัวน้อยมาขายในช่วงสายๆนี้นะครับ เป็นวัวไซส์เตรียมออกพรรษา โอ้ในช่วงก่อนออกพรรษานี่ ไซส์นี้แน่นอนทุกท่าน เอ่อสองตัวขวามือนี่เป็นผู้หนุ่มนะครับผูกขายอยู่บนรถเลยฮะตัวตัวซ้ายมือตัวเดียวนี่แม่สาวน้อย สามตัว สามตัวน้องเขาเปิดราคาไว้ หมื่นหกพันห้าร้อยบาท ตกไปตัวเท่าไหร่ท่านตัวละห้าพันกว่าบาทเนาะ แต่วัวทั้งสามตัวอ้วนดีครับอ้วนดีแล้วก็เอาท่านใดจะหาวัว ไซส์เล็กๆไปเตรียม งานเทศกาล นะครับไปเลี้ยงรอเนี่ยลองดูฮะแบบนี้ ตลาดห้วยท่างนี่ก็มีแบบนี้เราเป็น signature ครับ แม่สาวน้อยหนึ่งตัวผู้หนุ่มน้อยสองตัวราคาเปิดที่ขายเลย นะครับโน่นน้องๆกำลังมีผู้เข้ามาต่ออย่างน้องน้อยเสื้อสีเขียวนะครับ เอ่อน้องเขาเปิดหนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยบาทครับ นี่ตัวละหมื่นคู่สองหมื่นนะ วัวลูกผสมทั้งคู่นะครับนี่เทียบกับรั้วดูได้ความสูงนะครับตัวซ้ายมือนี่บางหน่อย นี่ แต่เข้าคู่กันดีครับเข้าคู่กันดี วัวพี่เจียงบ้านฝายมูลอำเภอท่างผาท่านเปิดคู่นี้สองหมื่นบาทตัวละหมื่น อืม พี่เคียงก็วัวหนุ่มเยอะแยะเหมือนเดิมนะครับเยอะแยะเหมือนเดิมที่คอกของท่านบ้านฝายมูลอำเภอท่างผาคู่นี้สองหมื่นนะครับแบบ ตัวดำนี่เก้าพันอ่าตัวดำเก้าพัน ผู้หนุ่ม โอ้ไซส์เดียวกันนะสามตัวแรกเนี่ย ตัวดำแล้วก็ตัวน้ำตาลสองตัวข้างนอกเนี่ยก็ไซส์เดียวกันนะครับแต่ตัวนี้เก้าพันส่วนแม่นาง แม่นี้ แม่นี้ได้ถึงเมตรสาม หมื่นเดียวแม่นี้นะ หนึ่งหมื่นบาทอ้าว ท่านใดจะคัดวัวพี่เกียงก็คือท่านเป็นนายฮ้อยรายใหญ่นะซื้อมาขายไปนะครับมีวัวอยู่ที่คอกให้คัดอีก เลี้ยงวัวเป็นหลักร้อยแล้วครับทุก ทุกวันก็จะมีคนไปไปคัดวัวไปซื้อวัวที่คอกของท่าน แม่นางแม่นี้นะครับเมตรสามหนึ่งหมื่นบาทผู้หนุ่มลูกผสมบามั่นสีดำเก้าพัน แล้วก็สองตัวข้างนอก ก็คู่ละสองหมื่นบาทครับ วันนี้ก็มีควายเข้านะครับก็ไม่เยอะมากนะพี่เอกบ้านดูตำบลพญาแก้วอำเภอเชียงกลางมาสามตัวควายนะครับ หมื่นสามพันห้าร้อยผู้หนุนตัวนี้เกิน เกินเมตรยี่สิบห้ารูปร่างดีเลยล่ะ รูปร่างดีวงเขาสวย นี่ วัวมีทรงเออควายมีทรงเลยตัวนี้นี่ อ๋อตามัน ตามันเสียครับตาขวาเนี่ยนะครับอ๋อมีตำหนิตรงตาครับ ก็ว่าราคานี้ หมื่นสามพันห้าร้อย เอาก็คงจะต้องไปเฉียงนะครับแต่ว่า โอ้ยถ้าตาไม่เสียนี่คงไม่ได้นะงามอย่างนี้ดูกันฮะหมื่นสามพันห้าร้อยนี่พี่เอกอยู่ข้างผมนี่แหละ คู่นี้เท่าไหร่นะท่าน ตัวนี้แปดพันห้าร้อยบาทตัวหลังเจ็ดพัน โอ้โห คู่นี้สิบห้าครึ่ง ตัวหน้าเนี่ยเป็นแม่สาวนะครับเป็นแม่สาวนะครับราคาแปดพันเนี่ยนะ ส่วนตัวหลังที่ดิ้นดิ้นนี่เป็นผู้หนุ่มนะครับ อ่า เอาแปดพันห้าเจ็ดพัน อืมโอ้คู่นี้ก็น่าสนใจครับราคาควายแบบนี้นะแต่ว่ายังผอมอยู่นะครับก็ต้องนำไป ดูแลให้อ้วนขึ้นนะครับแบบนี้นะ ผู้ตัวแม่ตัวหมื่นพันเออหมื่นห้าพันห้าร้อยพี่เอกบ้านดูนะครับ ตัวนี้งัวพี่งัดพี่เขามาซื้อไปเลี้ยง ซื้อไปเลี้ยงครับ กำลังต่อรองกันอยู่ ติว เขาเปิดกันเท่าไหร่นะ ขายแล้วทุกท่านหมื่นห้าร้อยตัวนี้โอ้ หมื่นห้าร้อยตัวนี้นะครับ ก็ ไม่ถูกไม่แพงไม่ถูกไม่แพงนับเงินแล้วหมื่นห้าร้อยบาท ก็ดีครับมีเกษตรกรมาซื้อเลี้ยงบ้างนานๆทีนะ นานๆทีมีเกษตรกรมาซื้อเลี้ยง จากตลาดไปบ้านหัวน้ำก็ไม่ใกล้นะครับสิบสิบกิโลได้เหมือนกันนะ ต้องนำไปส่งด้วยนะครับสิบกว่ากิโลได้ ตัวเนี้ยฮะหมื่นห้าร้อยบาทซื้อกันแล้ว พี่งัด พี่งัด เมื่อเช้าพี่เขาเปิดรู้สึกจะหมื่นเอ็ดเนาะตัวนี้นะมันได้ขายจริงหมื่นห้าร้อยก็เอาก้อมแก้มกันไปครับ ที่เป็นเอ่อมีเอกลักษณ์เลยก็คืออุ้ยท้วนมั่นฝายมูลนะขายเฉพาะวัวหนุ่มไซส์นี้อย่างเดียวนะครับ พ่อเขาให้เหตุผลว่าพ่อเขาพอดีพ่อเขาวิ่งรถกระบะมัน มันพอดีพอดีพ่อเขาว่าอย่างนั้นนะครับ วันนี้อุ้ยท้วนมาหกตัว นะครับไอตัวนอนตัวยืนอยู่ในตัวหมื่นห้าร้อยครับนี่เนี่ยประมาณนี้ เป็นวัวลูกผสม ลูกผสมก็มีหนุ่มไทยก็มีนะครับนี่ ตัวหมื่นห้าร้อยหมื่นห้าร้อยถ้าใหญ่ขึ้นไป พวกหมื่นห้าร้อยนี่ประมาณเมตรสิบเมตรสิบห้านะครับ ตัวดำน้ำตาลเนี่ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยรูปร่างดีแต่สีอาจจะไม่เด่นนะครับส่วนถัดๆไปก็หมื่นเอ็ดหมื่นสอง นี่ อ่ะทุกท่าน ท่านใดหาวัวไซส์กลางน้ำไปเลี้ยงนะครับราคาหมื่นหน่อยๆไปหาอุ้ยท้วนหน่อยครับมีเพียบ มีเพียบ อืม มีตั้งแต่หมื่นห้าร้อยจนกระทั่งถึงหมื่นสองนะครับวันนี้พ่อเขามาหกตัวครับผม คู่นี้ เอ่อวัวพ่อผัดบ้านดอนมูลอำเภอท่างผานะครับ พ่อเขาเปิดเป็นเซตเลยสามตัว สามตัวคือตัวนี้ ตัวนี้เมตรยี่ห้าตัวนั้นนะเกินตัวดำนั่นนะเกินนะครับโอ้โหตัวนั้นเกินเมตรยี่ห้าไปแล้วก็ตัวนอนอยู่นี่อืมอืม อืมลุกดิลุกไล่ไม่ลุก คือสามตัว สามตัวพ่อผัดจะเอา โทษทีครับทุกท่านนะหนึ่ง สอง แล้วก็สามตัวนี้นะครับราคาเปิดนะครับสามหมื่นสามพันบาทอ๋ออันนี้เปิดดีฮะ เนี่ย หนึ่ง สอง สามสามหมื่นสามสามตัวสามหมื่นสาม อันนี้เปิดฟังได้เลยผมบอก นะสามสามตัวนี่เนี่ยพ่อผัดท่านนี้แหละส่วนไอ้ตัวเล็กนี่ โอ้โหราคาเจ็ดพันห้าร้อยบาท แม่สาวนะครับตัวที่พ่อเขาเพิ่งไล่ลูกเนี่ยเจ็ดพันห้าร้อยบาท เนี่ย เนี่ยแบบเนี้ยเป็นวัวลูกผสมบาร์มันสีดีด้วย ผู้หนุ่มสามตัวตัวละหมื่นพัน สามตัวสามหมื่นสามนี่ผมว่าฟังได้นะแต่ว่าอันนี้ก็เนี่ยดู เข้าเซตกันดีด้วยมันมีตัวใหญ่คือตัวดำกับตัวนี้ครับ ส่วนตัวนี้อาจจะหย่อนหน่อย อยู่ที่ราคาต่อเนาะแบบนี้เนาะ เออเอาลองโทรหาพ่อผัดนะครับตามเบอร์ที่ผมขึ้นครับผม พี่ชายเสื้อดำนี่นะพี่หนานส่งนะครับนี่ก็พี่หนานส่ง วันนี้มาหลายตัวนะครับได้ขายหนึ่งตัวแล้วนี่คือตัวนี้จะ กระชากลากถูไปขึ้นรถให้ลูกค้านะครับ นี่ นี่ฮะ ผอมๆอย่างนี้นะครับข้างบนรถก็ผอมๆกระล่องกระแลงอย่างเงี้ยผู้ซื้อมีเจ้าเดียวก็คือ เออท่านชื่อลุงผ่านนะครับคนอำเภอเชียงกลาง ลุงผ่านนี่จะซื้อวัว ไม่เน้นสวยเน้นงามอะไรทั้งสิ้นนะเน้นถูกอย่างเดียวแล้วก็เอาไปเลี้ยงเองเลี้ยงเองแล้วก็มาขายที่ตลาดตอนนี้อยู่ที่คอก ใกล้ๆสี่แยก ไฟแดงเชียงกลางนะครับสี่แยกบ้านเจดีเนี่ยมีเป็นสามสิบตัวซื้อแบบนี้นะครับตัวที่จะซื้อนี่ผมบอกราคาเลย ท่านซื้อ สามพันสามร้อย บาท คือท่าน กว่าท่านจะขายบอกราคาได้นะครับท่านก็ไปเลี้ยงอยู่นู่นนะครับเดือนสองเดือน อ่าเนี่ย ตัวบนรถนั่นก็สามพันห้านะครับนั่นนะ แม่ใหญ่ๆนั่นนะผอมๆกันล่องนะส่วนตัวนี้ซื้อสามพันสาม ก็มันเป็นสไตล์ของใครของมันเนาะ บางคนก็มีฝีมือในการ ในการเนี่ยแหละในการดูแลวัวพวกผอมๆเนี่ยนะแต่บางคนก็ไม่เอาเลยนะครับอ่าก็แล้วแต่ โอ้กว่าจะขึ้นได้เอาเอาเอา นะ ยังไงล่ะคะนี่ จะขึ้น อืมเอาเอา ใจเย็นๆฮะ เอา อ่าท่านใดได้ซื้อได้ขายกันก็ ยินดีครับคนซื้อนำไปดูแลต่อ แบบนี้ไม่ได้ทำนำไปทำเนื้อแน่นอนเพราะไม่มีเนื้อ <laughs> อ่าเรียบร้อยครับ ขึ้นไหม ดูสบายสบายขึ้น ขึ้น จับขาครับแบบนี้อ่าต้องจับขา พาขึ้น อืม อ่าช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวต้องอีกฝั่งอ่ะ อ้าวโอ้ยเนาะหนังชีวิตแล้วเอาขึ้นคันนี้ ดึงไล่ไล่ โอ้หนังชีวิตแล้วครับวัวตัวนี้ตัวเดียว อ้าว ดูกันไปจนจบดีกว่ามั้งทุกท่าน <laughs> โอ้โห บางทีวัวขึ้นรถนี่เป็นเรื่องปวดหัวเหมือนกันนะทุกท่านนะ นี่ อืม อืม ท้ายก็ต่ำ อืมเอา โอ้ยเอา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 ใจช่วยไป หนังชีวิตละ เอา ยังไงดี เอา อ่าเอ้ย โอ้โห เอา เอ้ยโอ้ยเอาเอา เอาละ <laughs> ขึ้นไปแล้วนอนอีกต่างหากไปแล้วครับเดินทางไปอำเภอเชียงกลางต่อไปครับ เมื่อเช้าผมเริ่มรายการด้วยวัวคู่นี้ฮะ วัวคู่นี้ ไม่ได้ออกนะทุกท่านนะพี่สมบัตินำกลับนะครับ เจ้าเล่เนี่ย เริ่มรายการด้วยวัวคู่นี้พี่พี่สมบัติเปิดหมื่นหนึ่ง ก็ไม่มีคนถามเลยครับไม่มีคนถามเลยฮะเล่สายเลี้ยงแบบนี้เลือดดีๆแบบนี้นะแม่ น่าจะเป็นแม่สาววัยพร้อมผสม ดูทรงแล้วน่าจะยังไม่มีลูกแล้วครับ อืมแต่วัว วัวดูผอมหน่อยอ่ะแต่งามครับงามอยู่ ส่วนตัว ตัวไทยพื้นตัวเนี้ยสูงประมาณเมตรหน่อยๆเนี่ยอันนี้เก้าพัน อ่า พี่บัตรขายขายตัวไหน ไม่ได้ขายเลย ไม่ได้ขายนำกลับบ้านทั้งคู่นะครับเอาท่านใดจะตามไปดูที่บ้านพี่เขา โอ้ยพี่ก็บอกว่าได้สุดนี่แปดพันห้านะเจ้าตัวเนี่ยเจ้าตัวน่ารักน่ารักเนี่ย เอา นำกลับครับนำกลับวันนี้พี่ต้อมคนเห็นน่านจะลาทุกท่านด้วยวัวคู่นี้ ขอบคุณทุกท่านนะครับสำหรับการติดตามช่องพี่ต้อมนะครับวันนี้ก็ เนี่ยให้ดูก่อนลากันนิดหนึ่งให้วันนี้ก็ วัวเข้าก็เป็นมาตรฐานของตลาดนี้นะครับวัวเข้าตลาดก็เป็นมาตรฐานของตลาดนี้แล้วก็ การซื้อขาย ก็เหมือนกับทุกๆอาทิตย์สองสามอาทิตย์ที่ผ่านมาครับไม่ได้คึกคักมากแต่ก็พอได้ขายกันมีชาวบ้านเข้ามาซื้อกันในช่วงท้ายๆตลาดนี้นะครับ สู้กันต่อไปพี่น้องชาววัวหลังออกพรรษา ผมมั่นใจว่าตลาดแบบนี้จะคึกคักในช่วงก่อนออกพรรษาทุกทีในช่วงก่อนออกพรรษาตลาดนี้กับตลาด บ้านประหารที่เปิดวันอังคารเนี่ย จะคึกคักก็ เดี๋ยวให้กำลังใจกันสู้ต่อไปพี่น้องชาววัวทุกท่านนะครับขอบคุณทุกท่านสวัสดีครับ